เราจะ
เป็นของแถมนะ เดี๋ยวก่อนเป็นของแถม
ตัดกล้วยนะฮะ
ใช่ อ่ะ
กล้วย
พี่นิมิตจะ
เวลาที่เราจะตัดกล้วยเราก็ต้องดูว่าหนึ่งเนี่ยกล้วยมันเนี่ยฮะเอ่อบานหรือยังเนี่ยตอนนี้เราก็ดูบานแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็นมหลุดแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่านมมัน
นมหลุดแล้วไอ้พลอย
อ่านมหลุดแล้วใช่ไหมนมหลุดแล้วเนี่ยฮะครับ แล้วก็มันบานแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการตัดเนี่ยเห็นไหมเรื่องลูกบนเนี่ยจะเหลืองแล้ว นะวิธีการตัดเนี่ย เราก็ดูตำแหน่งดีๆนะครับ เอ่อ
อ่าไม่บังไม่บัง
เราก็ย้ายมานะครับ
ไม่บัง
โอเคนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังต้น นี่ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ดูอ๋อมันจะต้องโน้มมาด้านนี้ เราก็นี้ก่อน เนี่ยนะ ที่เราเราฟันต้นแม่เขาเนี่ยเพราะว่าไหนก็ไม่ได้ประโยชน์ พอเราได้นั้นปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มนะมันจะเริ่มงอ พอมันงอปุ๊บเนี่ยเราก็ดึงเราก็ดึง หลบนะฮะหลบนะครับไอ้นี้แล้วเนี่ยก่อนจะดึงเนี่ยเราอาจจะต้องควรจะต้องสางใบก่อนเนี่ยฮะสางใบนะแล้วก็ โอเคฮะได้แนวก็จะล้มมาอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เอาละเห็นไหมเราก็จะได้ละ
อ๋อมันโน้มอย่างนี้
อ่า ใช่พอทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็จับนี่นะ
<laughs>
จับนี่แล้วก็เดี๋ยวนะพี่แอดทำนะ แล้วก็
อ๋อ
ตัดกล้วยแบบถูกต้อง
นี่คือ วิธีตัดกล้วย อ่าครับ
ใช่ ถูกต้อง
จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องตัดเราก็ต้องตัดต้นแม่มันทิ้งด้วย
อ่าสไตล์คน อ่าสไตล์มืออาชีพเขาตัดแบบนี้
นะครับ เดี๋ยวเราค่อยตัดนะฮะ
อย่ามืออาชีพอย่างเรานะ ถ้าทำสดจากสวน แกะเลยพลอย โอ้ อุ้ย ว้าวพี่ อุ้ยมันแน่นเลย โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ สวยไหม
สวยมากเลยพี่
มาพี่แอดเดี๋ยวนะ เอ๊ะหล่นหล่นแล้ว
ว้าย
เดี๋ยวเอาน้ำล้างน้ำล้าง
โอ้ยน้ำละ
ไม่กินแล้วค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่กินแล้วค่ะ จะกินอัน
อ่ะ
อ่าโอเคฮะครับมา
นี้ โอเค
ครับแล้วพี่แอดเอาไปเนี่ยสักสองวันก็กินได้ละ
ฮะ
สองวันกินได้ เป็นไงฮะเรา รู้สึกว่า ได้กินผลผลิตของตัวเองนี่มันจะ
ยังค่ะ ยังไม่ได้กิน
อ๋อนี่ยัง
ยังบอกไม่หมด
ยังหามไปหน่อย
ไอ้ที่ดีไอ้ที่ไอ้
ไม่มีมือใช่ไหม
นี่
ที่
ขมไหม
มือเหรอ
นี่ไง ไม่มีมือ
ขมไหม
ไม่ขมไม่ขม
ไม่ขม
แต่จริงแล้วยางกล้วยเนี่ยนะ ก็บางทีเขาเอาเนี่ยเอาไม้จิ้ม ที่ต้นกล้วยแล้วก็ให้มียางลอยมาแล้วก็เอาใส่ ยางกล้วยเนี่ยก็กินสมาน เอ่อโรคแผลในกระเพาะอาหารได้นะฮะนี่ก็เป็นประโยชน์ของกล้วยนะครับ
เหมือนเคลือบ
ใช่มันเป็นยางนะฮะครับ หรือเวลาไอเนี่ย ไอก็เหมือนกันใช้กล้วยดิบๆเนี่ยนะฝานฝานฝานชุบเกลือนิดหนึ่งแล้วอม นะฮะมันก็จะทำให้ไปการมันจะเคลือบไอ้ที่มันจุดที่คอมันระคายเคือง
อืม
แล้วก็ไม่ไอ
อืม
ลดการไอได้
อืม แล้ว I love you อย่างเงี้ ย
I love you ก็ไม่รู้จะ you love I นะครับ I love you ก็ต้อง
<laughs> ต้องต้องรักษาอย่างอื่นเนาะพี่เนาะอืมต้องหายใจ
ต้องดู ต้องหายใจใช่ครับ อ่า
ขอบคุณมากค่ะแบบได้อีกความรู้หนึ่ง
ครับโอเคครับ
เนาะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อร่อยมากเลยพี่เออนี่ขนาดว่าไม่สุกนะไม่ค่อยสุกนะ
อร่อยไหมพี่ฮะฮะครับ เออถ้าสุกแล้วมันจะโอ้โหนี่มันเป่งมากเลยนะ
เนี่ย มันหลุดอ่ะไอ้ที่สุกอ่ะ
นะฮะ
อืมนะพลอย
ก็
พอแล้วนะขอบคุณนะคะ
นะ นมหลุดตูดบานที่พี่ใหญ่เขาบอก
นมหลุด
นมหลุดตูดบ้าน
ตูดบาน
อ่าต้องนมหลุดตูด
โอเค
<laughs> นมหลุดตูด
บาน
บ้านตัดเลย
บาน ตัดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ